มีวิธีเพิ่มมูลค่าบ้าน Luxury ที่เราได้รับมาไหมคะ
จริงๆ แล้วการเพิ่มมูลค่าเนี่ยมันก็สามารถทำได้นะ แต่มันไม่ใช่การที่เราจะต้องทำเรื่องใหญ่เลยนะในฐานะที่เราเป็นเอเจนต์เนี่ย เช่นว่าถ้าบ้าน Luxury ที่เราได้รับมาเนี่ยเป็นบ้านที่ไม่มีอะไรตกแต่งเลยนะคะ เป็น fully fitted เนี่ยค่ะ การที่เราจะทำให้บ้านนั้นน่ะเพิ่มมูลค่าหรือว่ามีความรู้สึกประทับใจให้กับคนที่มาดูเนี่ยได้ก็คือการที่เราอาจจะเพิ่มการแต่งเล็กๆน้อยๆเช่น จะมีแจกันดอกไม้นะคะ วางตามจุดต่างๆ หรือในห้องน้ำเนี้ยเพื่อให้มันมีความรู้สึกน่าอยู่หรือว่ามีความสดใสขึ้นนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนอะค่ะเขามีเฟอร์นิเจอร์อยู่ แต่เรายังรู้สึกว่ามันแห้งๆนะคะ เราอาจจะเพิ่มเรื่องของกรอบรูปเข้าไปนะคะ หมอนอิงต่างๆ หรือว่าเพิ่มเรื่องโคมไฟแจกันดอกไม้เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะทำให้ลูกค้าที่มาซื้ออะค่ะรู้สึกประทับใจมากขึ้น เป็นการเพิ่มมูลค่าได้มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าสำหรับการเป็นเอเจนต์น่ะดีที่สุดเลยค่ะว่าถ้าเราเห็นว่าบ้านหลังนี้มันควรจะทำอะไรเพิ่มเติมอะเราควรจะแนะนำหรือว่าแจ้งกับทางเจ้าของไปดีกว่านะคะ เขาอาจจะพิจารณาแล้วก็ทำอะไรเพิ่มเติม เพื่อให้เพิ่มมูลค่าของบ้าน แล้วก็ทำให้การขายเกิดขึ้นได้ง่ายมากขึ้นค่ะ